สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัส channel ครับ มื้อนี้ครับวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด ครับผมเนาะ มื้อนี้ครับผม จะมีแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับ เป็นของพี่ต่ายอลับแลครับผม เพราะว่าพี่ต่ายส่งแนวทางมาให้ครับผมเนาะส่งแนวทาง ชุดฝันเป็นจริงมาให้ครับผม งวดที่แล้วครับ เข้าที่ เก้าห้า ตรงๆครับ แล้วก็มีเลขลับวงในมาฝากตอน เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่ กดไลค์กดแชร์ครับผม เพราะว่าพี่ตายกับเสียงบดีครับผมเนาะ เจ็บคอครับผม ก็เลยนำให้ผมมาเว้าเองครับผม วันนี้ยี่สิบสองแล้ว สำหรับคนที่รอ ปทุมธานีครับผมเนาะคลิปต่อไปนะครับ คลิปต่อไปเป็นของ ผู้ใหญ่ใจดีจากปทุมธานีบนอย่างเดียวครับ แล้วก็ที่ผมลงคลิปไปครับ ของพี่หนึ่งคาแคร์ครับพี่หนึ่งคาแคร์ เอฟ ซี ทางช่องถามมาเยอะมากว่า ทำไมวันนี้ไม่เห็นลงคลิปของพี่หนึ่งคาแคร์เลย นี่ครับผมงวดที่แล้วครับ พี่หนึ่งคาแคร์ให้มาครับผม เก้าห้าสาม ครับ เลขออก สามเก้าห้า ครับ เข้า สาม ตัวโต๊ดครับผมเนาะนี่ครับผม ให้ สอง กับ สาม ครับ สาม มาหลักร้อยครับ งวดนี้ครับผมงวดนี้ครับพี่หนึ่งคาแคร์ให้มาแล้วครับ บนอย่างเดียวครับผมวิ่งบนอย่างเดียวครับ ให้งวดนี้ให้มาครับ ให้ เก้า กับ ศูนย์ ครับ เก้า กับ ศูนย์ จับคู่ครับ เก้าหก ศูนย์หก เก้าสาม ศูนย์สาม ครับ แล้วก็ ชุด สาม ตัวครับ เก้าศูนย์หก เก้าศูนย์สาม ครับ นี่ครับผมเนาะแคปหน้าจอครับผมเพราะว่าครับผมบางคลิปลงไปแล้วมันจะบ่เด้ง เอฟ ซี ทางช่องครับบ่เห็นครับผมเนาะ ถ้าใครอยากให้เด้งทุกคลิปครับก็ กดติดตามไว้ครับ กดไลค์กดแชร์ไว้ครับผมเนาะ แล้วก็อย่าลืม กดปรบมือด้วยนะครับผม กดถูกใจด้วยครับ มันจะเด้งทุกคลิปครับผมนี่ครับ โอเคครับผมเนาะมาครับผม ของพี่ ต่ายครับผมเนาะหรือว่า อลับแลครับผม มาฝากตอน เอฟ ซี ทางช่องครับ ชุดฝันเป็นจริงครับ ชุดฝันเป็นจริง ส่วนใครที่รอของ อามีคนขอมาเยอะมากเหมือนกันนะครับ ของแม่ใจดีกทมครับผมรอก่อนนะครับ แล้วก็ของอา ลุงลพบุรีครับผม ลุงลพบุรีก็รอก่อนนะครับ นี่ครับ ให้มา สามเจ็ดหนึ่ง ครับ มาที่ สาม หลักร้อยครับผมเนาะ แม่ใจดีกทมเข้าที่ เก้าห้า ตรงๆครับ รอก่อนนะครับ รอก่อน เพราะว่าแนวทางผมกับทยอยลงครับผมเนาะ ทยอยลงครับ วันละสามคลิปพอครับผมเนาะจะบ่ลงเยอะครับผม มาครับพี่ต่ายอลับแลครับผม เห็นพี่ต่ายครับผมเนาะอยู่ในกลุ่มผมเพิ่นส่งแนวทางลงในกลุ่มครับผม ส่งแล้วส่งแนวทางลงในกลุ่มครับ พี่ต่ายอลับแล งวดที่แล้วครับชุดฝันเป็นจริงครับผมนี่ครับ เก้าหนึ่งห้าครับผมเก้าหนึ่งห้าครับ ตัดได้ที่หนึ่งห้าหนึ่งเก้าเก้าห้าครับเข้าที่เก้าห้าตรงๆครับเข้าที่เก้าห้าตรงๆครับ แล้วก็อันนี้ในกลุ่มนะครับในกลุ่มในกลุ่ม ในกลุ่มผมเองครับ แล้วก็มีพี่ต่ายส่งมาให้ครับ ดูดูดิเมื่อคืนเลขลาวเข้าไหมเมื่อคืนนี้ ผมดูก่อนนะครับเพราะว่าพี่ต่าย ส่งเลขลาวให้ด้วยเมื่อวานเนี้ยเข้าหรือเปล่า เลขลาวพี่ต่ายเมื่อวาน ไม่เข้านะครับไม่เข้าครับนี่ครับ เลขลาวออกสามแปดเก้าศูนย์ครับผมเนาะ สามแปดเก้าศูนย์ครับ แล้วก็มีชุด ไหนเอ่ย เลขลับวงในครับผมของพี่ต่ายอลับแลครับ งวดก่อนครับศูนย์หกสามครับ งวดที่แล้วครับเก้าสามห้าครับผมเก้าสามห้าครับ งวดนี้ครับผม เก้าห้าหกครับงวดนี้ เลขลับวงในของพี่ต่ายอลับแลครับผมเก้าห้าหกนะครับ เพราะว่าผมเห็นลงหลายช่องแล้วครับผมเนาะ ผมก็เลยมาลงกับผมก็เลยมาลงคลิปนี้ให้ เอฟ ซี ทางช่องเป็นว่าแถมให้ เอฟ ซี ทางช่องพร้อมครับผมเนาะ ฝันเป็นจริงครับงวดก่อนนี่ครับผม ศูนย์หกสามแล้วก็มาเก้าสามห้าครับ งวดนี้ครับเก้าห้าหกครับ เก้าห้าหกครับ แล้วก็สองตัวล่างครับสองตัวล่าง หนึ่งสี่หนึ่งแปดครับ หนึ่งสี่หนึ่งแปดครับ แคปหน้าจอครับผมเนาะ เลขลับวงในครับ ของพี่ต่ายออนลับแลครับ ล่างแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ หนึ่งสี่หนึ่งแปดครับ ส่วนบนครับส่วนบน เก้าห้าหกนะครับเก้าห้าหก แล้วก็ชุดฝันเป็นจริงครับผม ชุดฝันเป็นจริงครับ ชุดฝันเป็นจริง ชุดฝันเป็นจริง นี่ครับ เก้าหนึ่งห้าครับ เข้าที่เก้าห้าตรงๆครับ ชุดนี้น่าจะบนนะครับชุดล่าง วันนี้เอาสองตัวล่างไปก่อนนะครับสองตัวล่างไปก่อนครับ ฝันเป็นจริงครับ สองตัวล่างครับ ศูนย์เก้า หนึ่งสี่หนึ่งเก้าครับ แล้วก็มีอะไรเนี่ยหนึ่งสี่หนึ่งเก้าอะไรเนี่ย หน้ามาหนึ่งสี่หนึ่งเก้าครับ เลขท้ายสองตัวครับผมเนาะ รอก่อนนะครับที่ว่าวันที่หนึ่งนะครับนี่ครับวันที่หนึ่งรอก่อนอันนี้เป็น เลขท้ายสองตัวครับหรือว่าเลขล่างครับผมเนาะเดี๋ยวผมเขียนให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผม ของพี่ต่ายอลับแลก่อนเลข ลับวงในครับ ต่ายอลับแลครับ เลขลับวงในครับ เลขลับวงใน บนครับ เก้า ห้า หกครับ บนครับเก้าห้าหกครับ ล่างครับล่าง หนึ่งสี่ แล้วก็ หนึ่งแปดครับ ล่างหนึ่งสี่หนึ่งแปดครับ ลงวันที่ หนึ่งทับสาม ทับหกเจ็ดครับ ส่วนฝันเป็นจริงครับฝันเป็นจริงชุดฝันเป็นจริง ชุดฝันเป็นจริงครับ ชุดฝันเป็นจริง งวดที่แล้วเข้าที่เก้าห้าครับ ชุดฝันเป็นจริงครับ นี่ครับผมเนาะชุดฝันเป็นจริงครับ งวดก่อนเก้าห้าครับผม อันนี้เป็นรางวัลที่หนึ่งนะครับ อันนี้เป็น เลขท้ายสองตัวครับผมเนาะ นี่ครับผม ฝันเป็นจริงครับผมหรือว่าเลขล่างครับ ฝันเป็นจริงครับ เลขท้ายสองตัวครับ เลขท้ายสองตัว มีสามคู่ครับมีสามคู่ครับมีที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า แล้วก็มีหนึ่ง สี่ครับ ชุดฝันเป็นจริงครับผม ลงวันที่ หนึ่งทับ สามทับหกเจ็ดครับ เอาโอเคครับผมเนาะ นี่ครับผม เลขลับวงในครับ งวดนี้พี่ต่ายให้มาครับบนครับเก้าห้าหกครับล่างครับหนึ่งสี่หนึ่งแปดครับชุดฝันเป็นจริงครับผมเลขท้ายสองตัวครับศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่แล้วก็หนึ่ง เก้าครับ นี่ครับ ลงในกลุ่มครับคนในกลุ่มมีสี่ร้อยแปดสิบเก้าคนนะครับตอนนี้ เกือบเต็มแล้ว แล้วก็ เลข ลับ วงในครับ อันนี้งวดก่อนศูนย์ เก้า หก แล้วก็มาเก้า ห้า เก้า สาม ห้า งวดนี้เก้า ห้า หกครับ บนแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีเลขท้าย สองตัวครับล่างแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปดครับ โอเคครับผมเนาะ นี่ครับแคปหน้าจอเด้อครับผมเนาะกระสุดท่านี้ก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเงินทองครับผมถ้าชอบฝากกดติดตามแน่กดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะคลิปนี้ก็สวัสดีครับ